เป็นคนรักสัตว์มากๆอีกหนึ่งคนนะครับอย่างสาวหวาย ปัญญริสาล่าสุดเนี่ยได้รับสุนัขจากมูลนิธิ The Voice มาเลี้ยง โดยเจ้าตัวได้เปิดใจว่าอยากให้คนเนี่ยได้เข้าอกเข้าใจสัตว์เลี้ยงทุกชนิด อย่าทอดทิ้ง ยิ่งปัจจุบันเนี่ยเห็นความทารุณกรรมสัตว์รู้สึกรับไม่ได้ ก่อนที่จะคิดเลี้ยงสัตว์อยากให้คิดดีๆ หากไม่มีเวลาหรือว่าทุกอย่างไม่อำนวย อย่าเลี้ยงเลยดีกว่า อย่างน้องหมา2ตัวที่เก็บมาเลี้ยงสภาพที่เจอตอนแรกทำให้ตัวเองเนี่ยเศร้าใจอยู่เหมือนว่าคนทอดทิ้งเนี่ยได้ลงคอได้อย่างไร
แจ้งกู้ภัยแล้วกู้ภัยก็จับน้องไปปล่อยป่า
โอ้โห ตอนนั้นคือโทรมน้องก็เหมือนมีคนเอาไปปล่อยในอุทยานนะคะ แล้วก็เหมือนจะไม่ให้มีคนมาเจอ แล้วทีนี้เหมือนมีคนที่ไป supervise อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาขึ้นไปดูแล้วก็เจอพอดี ก็เลยรีบเอาขึ้นรถมา แล้วก็พาไปที่ vet แล้วอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวสารที่ถูกหรือเปล่า แต่อันนี้คือที่ทราบมา ก็คือทราบมาว่าเหมือนเขาพาน้องไปโรงพยาบาล แล้วคือคุณหมอบอกว่า น้องตัวเย็นมาก คือก็ฝนก็ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกว่าคือถ้าอีก4ชั่วโมงก็อาจจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเริ่มแบบเป็น hypothermia อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า โกโก้คิคิโชคดีมาก โชคดีมากจริง ใช่ค่ะ สัตว์อ่ะมันมีหัวใจเหมือนเราใช่ปะแต่มันไม่สามารถสื่อสารได้ถูกไหมทุกคนเขาร้องได้อย่างเดียว คือร้องก็คืออาจจะแบบตื่นเต้นมาก มีความสุขมาก หรือเศร้ามากอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่ของเล่นอะ เวลาเราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง หรือว่าเราจะมี สัตว์อยู่ในบ้านเราอยู่หรืออยู่ในความการครอบครองของเราอะเราต้องมีความรับผิดชอบที่สูงมาก คนที่ไม่มีเวลาไหวยังพอให้อภัยได้ แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีเวลาแล้วไม่ดูแล แล้วปล่อยเขาหลง หรือว่าปล่อยเขาโดนรถชนบ้าง หรือว่าอาจจะ ให้คนอื่นดูแล แล้วคนที่อื่นที่ดูแลอาจจะไม่ได้เป็นคนดูแลที่ดี หรือว่าให้อยู่แต่กับเด็ก เด็กทำตกบ้าง กระดูกหักบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือมัน หลายอย่างมากจริง ๆ คือทุกคนต้องเข้าใจว่า เขาเหมือนเรา เขาแค่สื่อสารกับเราไม่ได้
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ